สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้สั่งกาแฟ สั่งกาแฟมายี่ห้อหนึ่ง กินตั้งแต่ยี่ห้อเก่าหลายมัน มัน มันเป็นบ่มีรสชาติ ก็เลยอยากลองสั่ง ลองเปลี่ยนยี่ห้อกินเบิ่งเนาะ เป็นกาแฟดำ สั่งมาในจาก จากนี่ล่ะ จากเพจนี่ล่ะ จะลองเปลี่ยนรสชาติกาแฟกิน กินนั้น เอ้า <laughs> ตกแล้วพี่น้อง กินตั้งแต่กาแฟกันเดิมๆหลายมัน มันรู้สึกว่ามันเป็นเบื่อเบื่อเบื่อรสชาติ เป็นเซ็งๆ เป็นส้มๆแหม กินไปแล้วก็ง่วงนอนคือเก่า ก็ได้ลองเปลี่ยนรสชาติกินเบิ่ง เป็นกาแฟดำ ส่วนมากจะกินกาแฟดำ บ่ค่อยกิน three in one ปานใด ยี่ห้อใดเราก็บ่โฆษณาดอกเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ค่าโฆษณา <laughs> เราไม่ได้ค่าโฆษณา เราก็จะ นี่มาเป็นซองแบบนี้ทุกคน สามสิบซอง สามสิบซองในหนึ่งห่อ ราคาสองร้อยเก้าสิบบาท ก็ซ้ำถึกซองละสิบบาท เป็นกาแฟดำ เขาบอกว่ามันเป็นกาแฟแท้น่ะล่ะ เป็นกาแฟแท้ที่บ่มีส่วนผสมของอหย่างอย่างอื่นเป็นกาแฟดำล้วนๆ เป็น เป็น เป็นกาแฟที่สกัดมาแล้วแม่ครับว่าไม่กาแฟดิบเด้ ไม่ใช่กาแฟดิบ เป็นกาแฟที่ชง พร้อมดื่มกับน้ำร้อน เดี๋ยวสิพาพี่น้องกิน <laughs> สิกินให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เบิ่งพาพี่น้องกิน สิกินให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวไปเอาน้ำร้อนก่อนเด้อ มาแล้ว น้ำร้อนมาแล้ว ลองเปลี่ยนรสชาติ กาแฟยี่ห้อใหม่ดูสิ ตื่นเต้นบ่ คนกินกาแฟเนาะพี่น้องเนาะ ขาดกาแฟบ่ได้ อู้ดูเนื้อกาแฟ เบิ่งเนื้อกาแฟพี่น้อง เบิ่งเนื้อกาแฟ เออ ออกเป็นสี ให้เบิ่งสีเนื้อสีกาแฟ บ่ บ่คือยี่ห้อเก่าที่เคยกินมาพี่น้อง อืม ออกเป็นเนื้อ ออกเป็นน้ำตาลเหลืองๆ เห็นไหมพี่น้อง ออกเป็นเนื้อน้ำตาลเหลืองๆ มา มาเด้อ มาเด้อ คอกาแฟมากินกาแฟนำกัน ขาดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ขาดเธอแล้วฉันจะรู้สึกบ่เป็นขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกแต่ <laughs> ขาดเธอแล้วฉันจะรู้สึก กินได้ตลอด กินจนติดแล้ว เมื่อใดบ่ได้กินก็ปวดหัว รู้สึกว่าปวดหัว เป็นตะงิดตะงิดอยู่นั่นล่ะ มาเด้อคอกาแฟมากินกาแฟนำกันอุ้ยหอมตัวล่ะ หอมหอมเป็นหอมหอม หอม มากินกาแฟด้วยกัน คอกาแฟสำหรับคนรักกาแฟนะคะเพิ่นว่ากินกาแฟดำแล้วก็ อ่ามีประโยชน์ต่อร่างกายว่าซั่นเพิ่นว่าดอกว่าก็ว่าไปนำเพิ่นอืม ไปเช็คเบิ่งอยู่ในอั่นข้อมูลกลางพุ่นล่ะ กินกาแฟดำมีประโยชน์เด้อว่าซั่นว่า ก็รักษาโรคนั่นนี่นู่นแต่กินไปตามกระเยิ่ม <laughs> แล้ววันนี้ฝนตกด้วย <laughs> มีฝนตกอยู่ข้างนอก อากาศครึ้มๆเมื่อเช้านี้กินเราได้แก้วนึงแต่ว่ากินกาแฟยี่ห้อเก่า ยี่ห้อเดิมๆที่เคยกินมา เออ แล้วทีนี้วันนี้อ่าเขาเพิ่งเอามาส่งก็เลยลองแกะกินเบิงนี่เป็นแก้วที่สองของวันนี้นะทุกคน เป็นแก้วที่สองของวันนี้ แต่เป็นยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่ง มากินกาแฟด้วยกัน คนรักกาแฟเนาะ อืม กาแฟ กาแฟดำ กาแฟขม กินแล้วมันก็ขมแหละเนาะ ก็เป็นขมแล้วก็ฮ้อน ฮ้อนน้ำฮ้อนแล้วก็ขมของกาแฟ แต่ก็กิน มันไม่มีรสชาติอะไรที่มัน พิเศษพิสดารหรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นกาแฟขม กินจั่งใดมันกะขมคือเก่า สรุปแล้วก็คือกาแฟขมกินแล้วก็คือต้องขม กินเพื่อให้เจ้าของได้อรรถรสเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคอกาแฟคนรักกาแฟนะคะผู้ใดบ่กินกาแฟก็บ่ต้องดราม่าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่ง ยายตุ๊กกินกาแฟดำ <laughs> ยี่ห้อใหม่ยี่ห้อใหม่ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปละบ๊ายบาย